อาดขึ้นลงเลิกแท้ ขึ้นได้ปะเนาะ
ได้อยู่นี่นะมีอะไรนี่ ได้บ้างเนี่ย
เออ
ได้กบใหญ่
ได้ก็
กบหลายอย่างเด้อ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่คือบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ เกี่ยวข้าวนาบ่าวรุทธนะครับมื้อนี้นะครับประมาณ20ไร่ครับ ตอนนี้ก็แลงๆแล้วล่ะครับเดี๋ยวผมสีผ้าพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชมบรรยากาศนะครับมื้อนี้นะครับในการเกี่ยวข้าวนะครับอยู่หน้าผมเองครับ นี่พนักงานคุมสอบนะครับ จานอตนะครับจานอตสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะสวัสดีครับโอ้จานอตนะครับ
ชื่อน้ำชื่อหยัง
เอ้ยนะครับอันนี้พนักงานคุมสอบ
จ้านอนน้ำบ่อาบเว้ย
สายยาจานอตน้ำบ่อาบ อาบเดือนละเทือนะครับเข้าค่ายประหยัดน้ำ เกี่ยวไปเกี่ยวมานะครับตอนนี้รถติดลมอยู่นะครับเดี๋ยวสิพาพ่อพี่น้องนะครับไปเบิ่งรถติดลมนะครับรถแก้เข่าติดลมอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ขึ้นลงเลิกแท้ ขึ้นได้ปะเนาะ
ขับรถ วันสี่บอกทาง เอาถอยน็อต
ถอยออกเด้อ งานสลิง โอ้ยขึ้นง่ายแท้ เอ้ย
ปลาลัดม้วนม้วนปลานิ่นใส่รถไปเลยเด้อ ปัญหามันเป็นจังไดก็พอได้นะ ปลานิ่นม้วนใส่รถเลยนะ ม้วนใส่รถเลย
บรรยากาศเกี่ยวข้าวครับ พูดเนี่ยเต้นออกแล้วพูด
ได้อยู่นี่นะนี่ละนี่ ได้บ่ไม่เชื่อ ได้กบใหญ่ กบหลายอย่างเด้อ ได้กบใหญ่ยกไปเบิ่งแน่นะอะไรเดี๋ยวก่อน
โอ้ โอ้
สองโตแล้ว
สองแล้ว
ได้สองโตได้บาท
โอ้ยกบใหญ่แห้งหมานหมานหมาน ทั้งพี่ก็ได้นะครับเอายกขึ้นบ้างยกโหดบ้างโอ้แต่ว่าอันนี้บ่ใหญ่ปานไหน เออต้นนี้แบบ
อย่างว่าคนสองโตเด้
โอ้
ยังโต
ใส่ตัวนี้
ได้ปืนหมานก็
เออยายเปื้อหมานกมู
เดี๋ยวคนที่ของคนนั้นออกเฟซอยู่อ้าว้
โอ
สามโต
สามนะครับ กบหลายแห้งนะครับ
มาบ่ได้หลายก็มูอีกสองโต ตัวใหญ่ๆนะคะเด้อเบิ่งเอาเด้อค่ะเดี๋ยวจับได้
นี่แต่ตัวใหญ่ๆ จับได้เมื่อกี้ <laughs> นี่แต่ตัวใหญ่ๆนะครับ
เออมีตัวใหญ่